Ben Bizzy สปอยอัลบั้มแรกใน Live IG ที่มีชื่ออัลบั้มแรกว่าเทพเบน มีศิลปินที่มีชื่อเสียงมา featuring ด้วยอีกมากมาย และวันนี้ผมมีไลฟ์ของ Ben Bizzy สปอยอัลบั้มแรกมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกด้วย และข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย Ben Bizzy หรือในฉายาเทพเบนแรปเปอร์ผู้บุกเบิกสายแทร็ปที่มีสไตล์การทำเพลงที่แตกต่าง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อัดแน่นไปด้วยความสามารถทั้งการทำเพลง การเขียนเนื้อ การ mixing และการ mastering เป็นแรปเปอร์จากขอนแก่นที่ผสมผสานความเป็นอินเตอร์ในสไตล์ของตัวเอง โดยเขาเป็นสมาชิกของ เก้าสิบสาม โฟร์ หรือ เก้าสิบสาม โฟร์ กลุ่มศิลปินฮิปฮอปเลือดใหม่ของไทย ที่ได้นำสไตล์ใหม่ๆ เข้ามาให้คนไทยได้ฟังอย่างเสมอๆ และตอกย้ำความสามารถของเขาด้วยการก้าวมาเป็น พี ดี ในรายการ Show Me the Money Thailand Season สอง คู่กับ Lazy Roxy อีกด้วยนั่นเอง ทางเจ้าตัวกำลังจะออกอัลบั้มแรกที่มีชื่อว่าเทพเบน ได้สปอยอัลบั้มแรกของเขาว่าใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว และได้นำแรปเปอร์ที่เป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มา featuring ด้วยอีกเพียบ อาทิเช่น Lazy Roxy มิลลิ เนม เอ็ม ที ไนน์ทีนฮันเดรด ฟิก ยังกู วันมิล ไดมอนด์มอสกิโต รัชโย และไนซีเน็ก และยังได้บอกอีกว่าในอัลบั้มนี้มีแนวเพลงเก่าๆที่เขาเคยทำอีกด้วย อาทิเช่น Take It Off Soda ใครที่เคยฟังก็น่าจะรู้ดีว่าจังหวะพาโยกมากๆเลย Ben Bizzy ได้ไลฟ์ใน Instagram ช่วงเวลา สองทุ่มของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม และได้พูดถึงอัลบั้มเทพเบนของเขาอีกด้วย และในไลฟ์ยังบอกอีกว่าไม่มีคอนเสิร์ตให้เจ้าตัวได้เล่น มีแต่คอนเสิร์ตออนไลน์ จึงอยากกลับบ้านไปเลี้ยงไก่ไข่กับแม่ และพูดถึงรายการ Show Me the Money ที่เจ้าตัวได้เป็น พี ดี อีกด้วย และได้สปอยว่าในอัลบั้มนี้มีชื่อเพลงแบงค์ใหญ่ที่ได้พีทยังกูมา featuring ด้วย และได้ขอบคุณคนที่มา featuring ด้วยกับเขาด้วยนั่นเอง และในไลฟ์จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย
ว่าจะกลับบ้านนอกครับไปทำนา ทำฟาร์มไก่นะครับนี่พูดจริงนะผมอยากทำฟาร์มไก่มากช่วงนี้ หมดแล้วบ้างผมอาจจะกลับบ้านนอกนะครับผมเพราะว่ามันมันมันไม่มีคอนเสิร์ตให้ผมเล่นอยู่แล้วนะครับ น่าจะมีคอนเสิร์ตออนไลน์อย่างเดียวผมก็ไม่รู้ว่าทำไงเหมือนกัน อาจจะกลับบ้านไปเลี้ยงไก่นะครับเก็บไข่กับแม่ <laughs> It's like culture thing you know อ๋อพี่โชมีนะครับผมโอ้เย่ผมมีแบงค์ใหญ่ครับแบงค์ใหญ่ feat กับพี่ยังกูนะครับผมเพิ่งเคลียร์เสร็จวันนี้ เพิ่งจัดการเรียบร้อยเพิ่ง mix เสร็จเคลียร์นี่หมายถึง mix นะครับผมบอกเลยว่า mix เสร็จแล้ว Ben Bizzy feat ยังกูเพลงแบงค์ใหญ่นะครับบอกเลยว่ายังกูแบบฆาตกรรม beat เชี่ยเชี่ย ยังกูคือแบบโอ้ ผมฟังยังผมฟังพี่พีทแรปแล้วผมรู้สึกอยากลบ verse ผมทิ้งเลยแบบว่า that shit too hard like he went too he went too crazy on that like เถื่อนจัดแล้วก็ โอ้ยหลายคน feat ผมบอกเลยผมบอก แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มา feat กับผมด้วยเขาอาจจะไม่ได้ดูผมนะแต่ว่าต้องพูดนะครับเพราะว่ามีคนดู เดี๋ยวหาว่าผมแบบไม่ให้เครดิตคนเลย <laughs> อะไรแบบนี้ ในโชว์มีมี plan feat กับคนแข่งไหมครับเออไม่ใช่แฟนโอ๊กนี่ โอ้ยไม่รู้ครับผมไม่รู้อธิบายกฎตอนนี้ผมไม่ขอพูดอะไรเรื่องโชว์มีรอบลึกๆทั้งนั้นนะครับก็รอดูรอบแรกนะครับรอบออดิชั่นรอบแรกกันอย่างเดียวก่อนตอนนี้ มี plan feat ออร์แกนิกไหมครับไม่มีครับผม ไม่มีนะครับแต่ก็ไม่ได้เกลียดชังอะไรกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่แค่มันไม่มันไม่มีนะ มันไม่มีนะครับไม่มีเพราะว่าผมกำลังยุ่งทำกับ คนรอบตัวผมอะไรแบบนี้ที่ใกล้ๆผม Jesus bless ชอบมากขอบคุณครับ take it off สักท่อนครับท่อนไหนท่อนบนท่อนล่างครับ ท่อนล่างก็มาเลยครับ
จะเห็นได้ว่า Ben Bizzy ได้พูดคุยกับแฟนคลับอย่างเป็นกันเอง พูดถึงอัลบั้มเทพเบนของเขาที่มีแรปเปอร์หลายคนมา featuring ด้วย และได้พูดถึงรายการ Show Me The Money ที่เจ้าตัวได้เป็น พี ดี อีกด้วย ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อๆกันไปให้เพื่อนๆ ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้อีกด้วย และฝากเพื่อนๆ ติดตามผลงานของ Ben Bizzy อัลบั้มที่กำลังจะปล่อยด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์ก็กด Subscribe ไว้เลย สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ